สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้นะครับ วันนี้นะครับต่อ อี พี ที่สองนะครับ อาการของ แอร์ ซัมซุง ที่เปิดไม่ติดนะครับ กดหน้าเครื่องก็ไม่ได้ครับ สั่งรีโมทก็ไม่ติดนี่นะครับ เนี่ยครับ ที่ อี พี ที่หนึ่งนะครับ ที่เราเช็คตัวเสียมันเจอตัวฟิวส์ความถี่ที่มันขาดนะครับ ผมก็เลยบอกว่ามันต้องมีต้นเหตุนะครับ ทำให้สามารถทำให้ฟิวส์ความถี่มันขาดได้ครับ ผมก็เลยถอด ไอ ซี Switching เนี่ยครับ มาวัดเนี่ยครับ เทียบกับตัวใหม่ที่ซื้อมานะครับ เพิ่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวเทียบให้ เอฟ ซี และเพื่อนช่างดูพร้อมๆกันนะครับ เราสามารถวัดได้แค่ฝั่งขาเข้านะครับ ฝั่งไฟสามร้อยนี่แหละครับ ขา drain กับขาซอสนะครับ เป็นสามขานะครับ อีกฝั่งเป็นสี่ pin นะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นสาม pin เราจะวัดฝั่งสาม pin นะครับ คือสามขาเนี่ยครับ มันต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ขึ้นนะครับ ฝั่งตัวเสียครับ เราจะวัดตัวเสียก่อนขึ้น แล้วอีกข้างหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ มันขึ้นเท่ากันนะครับ ก็คือ <laughs> ให้ผมสรุปก็คือมันช็อตนะครับ เดี๋ยวผมวัดตัวดีนะครับ มันถึงกันเนี่ยครับ ขึ้นนะครับ ดูสวิงนะครับ เราจะไปแบบเร็วๆหน่อยนะครับ ก็ขึ้นสองครั้งนะครับ ขึ้น แต่ความความต้านทานมันไม่เท่ากันนะครับ คือเอาง่ายๆนะครับ ถ้าเราเทียบง่ายๆก็คือ ไอ ซี ตัวที่เราถอดมามันเสียนะครับ ที่ทำให้ฟิวส์ความถี่มันขาดนะครับ มันช็อตนะครับ ไอ ซี Switching ที่นำมาเบอร์เดียวกันนะครับ เบอร์เดียวกัน ตัวที่ผมจะถอดมาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นไดโอด bridge นะครับ ผมไม่ได้ตีโจทย์ว่ามันเสียหรอกครับ แต่ผมเอามาวัดนะครับ เอามาวัดดู อะไรจะเป็นไปได้มันก็เป็นไปครับ ผมก็เลยเอามาวัดดูเนี่ยครับ พร้อมๆกับ เอฟ ซี กับเพื่อนช่างเนี่ยครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเคยลง อี พี เมื่อต้นเดือนมาแล้วนะครับ ถ้ารายละเอียดในการการเช็คก็ให้ เอฟ ซี กับเพื่อนช่างลองไปค้นดูนะครับ ช่วงต้นเดือนผมวางรายละเอียดไว้สูงอยู่นะครับ นะครับ ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็วัดอีกข้างหนึ่งต้องไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ไม่ขึ้นนะครับ มันไม่มีอะไรครับ มันเป็นตัวไดโอดนะครับ สี่ตัวเรียงกันนี่เป็นตัว X ฝั่ง A A โทดกับ K โทดนี่นะครับ ขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งเนี่ยครับ ผมเอาง่ายๆตัวบริดไดโอดไม่เสียนะครับ เดี๋ยวเราผมประกอบคืนนะครับ เดี๋ยวผมประกอบคืนนะครับ ที่เจอตัวเสียนอกจากตัวฟิวส์ความถี่ก็มีตัว เนี่ยครับ ไอ ซี switching เนี่ยครับมันช็อตเนี่ยความต้านทานมันเท่ากันนะครับ ตัวฝั่งขา drain กับขาซอสเนี่ยครับ เดี๋ยวผมขอเวลาประกอบแป๊บนึงครับก็ run ก็ run เสียบปลั๊กเนี่ยครับ เสียบปลั๊ก test พร้อมๆกับ เอฟ ซี กับเพื่อนช่างนี่แหละครับ เดี๋ยว เดี๋ยวประกอบที่ตัว ไอ ซี switching นะครับ เอา ไอ ซี switching ไปไว้ตัวตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ ซี ตัวใหม่ที่ซื้อมานะครับ ที่เราเช็คตัวเสียเจอนะครับ ตอนนี้เราเราเช็คตัวเสียเจอมีสองตัวนะครับ ตัวฟิวส์ความถี่ แล้วก็ตัว ไอ ซี Rectify นี่แหละครับ ประกอบแล้วก็บัดกรีให้อยู่ตำแหน่งเดิม แล้วก็เสียบปลั๊กดูนี่แหละครับ test พร้อมๆกันกับ เอฟ ซี กับเพื่อนช่างนี่แหละครับ เดี๋ยวขอเวลาเอาตัว ตัวดีเข้าไปใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ครับตัวฟิวส์ความถี่นะครับ ฟิวส์ความถี่ที่ซื้อมานะ จะใส่ไปนี่นะครับ ที่มันขาดตัวขาดนี่นะครับ ผมก็เลยเน้นหนักเรื่องว่าถ้าฟิวส์ความถี่ตัวนี้ขาด มันต้องมีต้นเหตุนะครับ มันต้องมีต้นเหตุว่า ทำให้ตัวฟิวส์ความถี่มันขาดได้ครับ ผมก็เลยเล็งไปตัว ไอ ซี switching นะครับ เพราะว่าก็ จบงานมาหลายงานก็เพราะถ้าฟิวส์ตัวความถี่ขาด ผมก็เปลี่ยนไปพร้อมๆกันนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาวัดไดโอดนะครับ ก่อนที่เราจะเสียบปลั๊ก run นะครับ เอาไฟเลี้ยงเข้านะครับ ไดโอดมันสามารถวัดได้ในวงจรนะครับ ขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับ ถ้าขึ้นเท่าๆกันแล้วก็ต้องถอดมาวัดข้างนอกเอานะครับ แล้วก็วัดตัว opto นี่นะครับ opto ก็วัดได้ครับ เดี๋ยวขอทำความสะอาดลายปริ้นแป๊บนึงนะครับ ใช้ยางสนนี่แหละครับ แปรงขัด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 นะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊ก test พร้อมๆกันเนี่ยครับกับ เอฟ ซี กับเพื่อนจ้างกันว่ามันติดไหมนะครับ ถ้าติดก็เอาไปประกอบครับ ตอนนี้มัน test ได้ก็แค่ให้เปิดติดได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ถอด มอเตอร์ เราไม่ได้ถอดสายเซ็นเซอร์มาครับ สายเทสาย temp นะครับ สายวัดอุณหภูมินี่แหละครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ ว่าสามารถกดติดได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเลยนะครับ กดปุ่มหน้าเครื่องนะครับ ติดนะครับ หมายความว่าแผงสามารถทำงานได้แล้วนะครับ เอ็ม ซี ยู สามารถสั่งงานได้นะครับ เนี่ยครับ ดูที่ แอล อี ดี นะครับ แต่ตอนนี้มันยังกระพริบอยู่นะครับ เพราะเราไม่ได้ถอดอุปกรณ์มาครบนะครับ เดี๋ยวเอาประกอบหน้างานนะครับ แล้วก็เช็ค เช็คว่า มันมีโหลดตัวไหนเสียเพิ่มไหมนะครับ เดี๋ยวก็จะรันดูว่ามอเตอร์ทำงานไหมสวิงทำงานไหมตัวข้างนอกทำงานไหมอย่างเงี้ยนะครับ แล้วระบบน้ำยาปกติไหมนะครับ เดี๋ยวก็มาพร้อมๆกันกับ เอฟ ซี นี่นะครับกับ เอฟ ซี กับเพื่อนช่างเนี่ยก็ตามตามกันพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ ขอเวลาประกอบแป๊บนึงนะครับ อาการเปิดไม่ติดที่เราเช็คเบื้องต้นก็คือที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ที่เราเปลี่ยนไปก็คือมีตัวฟิวส์ความถี่นะครับ ฟิวส์ความถี่แล้วก็ตัว ไอ ซี Rectify นะครับ ไอ ซี Switching ครับ โทษทีครับ ไอ ซี Switching นะครับ ที่เราเปลี่ยนไป ไอ ซี Switching ตัวไม่กี่บาทนะครับ ตัว ยี่สิบสามสิบ บาทนี่แหละ ตัวกรองความถี่ก็ห้าบาทเนี่ย บาทสิบบาท แล้วขอเวลาประกอบแป๊บนึงนะครับ อี พี นี้จะขอไปเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเคยวางรายละเอียดในการวัดอยู่นะครับ ช่วง อี พี ต้นเดือนนะครับ อี พี ต้นเดือนผมได้รุ่นเดียวกันนี่แหละครับ ตัวเดียวกันนี่แหละครับ ผมก็เลยไปเร็วหน่อยครับ ผมไม่ได้วางรายละเอียดในการไล่ ไล่การวัดแรงดันไฟให้นะครับ ว่า ไฟเลี้ยงเข้ายังไง ห้าโวลต์ สิบสอง โวลต์จ่ายยังไงนะครับ มันมีตัวที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนช่างก็เข้าไปดูได้นะครับ เมื่อต้นเดือนนี่แหละครับ เมื่อ อี พี ไม่ ไม่กี่ อี พี ที่ผ่านมานี่นะครับ ผมก็เลยตัวนี้ผมก็เลยหาตัวเสียนะครับ อี พี ที่ผ่านมาถ้าผม จำไม่พลาดนะครับ ตัว ไอ ซี Switching เสียอย่างเดียวนะครับ ตัวฟิวส์ความถี่มันไม่เสียนะครับ แต่ตัวนี้เสียสองตัวนะครับ ฟิวส์ความถี่แล้วก็ ไอ ซี Switching นี่แหละครับ แล้วก็มารันดูพร้อมๆกันนะว่ามีตัวโหลดตัวไหนพังไปด้วยนะครับ ว่ามอเตอร์ทำงานไหม Switching ทำไอ สวิงทำงานไหม ตัวข้างนอกทำงานไหมเนี่ยครับ ขอ test แป๊บนึงนะครับ ขอ test run งานแป๊บหนึ่ง เนี่ยประกอบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมยิงรีโมทเลยนะครับ เดี๋ยวผมสั่งเปิดที่รีโมทนะครับ เนี่ยครับ สามารถสั่งที่รีโมทได้แล้วนะครับ สั่งที่รีโมทได้นะครับ ก็รอดูนะครับว่า เนี่ยครับพัดลมทำงานนะครับ สวิงเปิดพัดลมทำงานก็รอดูข้างนอกนะครับ ก็ตัวข้าง ไอ ซี เอ็ม มันก็จะหน่วงประมาณห้านาทีเนี่ยครับ สามถึงห้านาทีเนี่ยครับ แผงตัว control ข้างในก็จะสั่งต่อให้นะครับ สั่งรีเลย์นะครับ ไปจ่ายตัวข้างนอกทำงานนี่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ยังครับ ยังไม่ทำงานนะครับ ที่ดูใบพัดพัดลมนะครับ เพราะว่า ถ้าพัดลมทำงานคอมเพรสเซอร์ต้องทำงานพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ก็รอดูว่าถ้าสมมติคอมเพรสเซอร์ตัวข้างนอกทำเนี่ยทำงานแล้ว แล้วก็ลองดูน้ำยานะครับ ผมไม่ได้เช็คน้ำยาหรอกครับ ผมดูไอเย็นข้างในนะครับ ไอเย็นข้างใน ไอเย็นข้างในว่าออกมาปกติไหมนะครับ สัมผัสหน้าแอร์ก็ถ้าผมเป็นผมก็สามารถสัมผัสได้ เพราะอยู่กับมันนานนะครับ <laughs> ไอเย็น ถ้าปกติแอร์ทั่วไปมันต้องไอเย็นออกประมาณไหนนะครับ ที่ ที่สัมผัสได้ก็ปกติครับ ไอเย็นออกมาปกติครับ ผมขอประกอบให้ เอฟ ให้ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็ส่งงานเลยนะครับ อาการตัวนี้นะครับ อาการของ Air Samsung หมื่นสอง บี ที ยู นะครับ รุ่นเบอร์ห้านะครับ อาการที่เสียนะครับ คือมีตัว ฟิวส์ความถี่นะครับ ขาด แล้วก็ ไอ ซี Switching นะครับ ช็อตนะครับ มีสองตัวนะครับ ทำให้ไม่สามารถเปิดที่รีโมทได้ แล้วก็กดปุ่มหน้าเครื่องได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ